ต่ายชุติมาเผยคำพูดแอฟทักษอรหลังได้คุยเรื่องถ่ายภาพคู่อดีตสามี ทิมพิธา เป็นอีกคู่อดีตสามีภรรยาคนดังที่มีแฟนๆเชียร์ให้ return กันมากที่สุด สำหรับคู่ของนักแสดงสาวต่าย ชุติมากับทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทย เพราะแม้ว่าจะเลิกล่ากันไปแล้ว แต่ก็ยังคงช่วยกันทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกสาว น้องพิพิมเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ทำให้ได้เห็นโมเมนต์น่ารักๆของครอบครัวผ่านทางอินสตาแกรมอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามดูเหมือนจะลุ้นไม่ขึ้นแล้ว เพราะล่าสุดสาวต่ายแต่งชุดส้มปรีไปร่วมพูดคุยในรายการ คุยแหลกแดกดึกของมดดำคชาภาและถูกพิธีกรสายแซบของเราออกปากแซวแกมแฉว่าเจ้าตัวหัวใจไม่ว่าง กำลังคุยคุยอยู่กับหนุ่มที่อายุน้อยกว่าถึง สิบสอง ปี โดยผู้ชายคนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น ซึ่งแม่ต่ายเผยว่าความรักครั้งนี้ได้จากการที่ไปมูขอมาจากวัดหนึ่ง พร้อมขิงว่าความรักครั้งนี้เป็นฝ่ายตนเริ่มจากร้อย ในขณะที่อีกฝ่ายนั้นเริ่มจากศูนย์ดังนั้นจึงไม่กังวล นอกจากเรื่องความรักของตัวเองแล้วต่ายชุติมายังได้ตอบคำถามเรื่องทิมพิธาอดีตสามีด้วยว่าที่คนเชียร์ให้ return นั้นอาจจะเพราะติดภาพเก่าๆมากกว่ามีคนบอกเคมีเข้ากันต่ายรีบแจง แล้วรู้ได้ไงว่าเคมีจะไม่เข้ากับคนอื่นด้วยถามว่าเสียดายไหมที่ตอนนี้ทิมพิธา กลายเป็นขวัญใจคนทั้งประเทศต่ายบอกก็ดีแล้วให้เขาเป็นขวัญใจคนอื่นไป ส่วนอยากเห็นอีกฝ่ายเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบหรือเปล่าต่ายบอกว่าอยากเห็นนะ อยากเห็นประเทศไทยพัฒนาเจริญก้าวหน้าไปกว่านี้ส่วนความสัมพันธ์ตอนนี้ก็เป็นพ่อแม่ช่วยกันดูแลลูก ก่อนจะตอบคำถามของแจ็คแฟนฉันว่ารู้สึกยังไงบ้างที่เห็นพิธากับแอฟทักษอรถ่ายรูปด้วยกัน ซึ่งต่ายตอบว่าก็ไม่รู้สึกยังไงนี่ก็คุยกับคุณแอฟคุณแอฟก็บอกว่าอย่าคิดมากนะ กลัวเข้าใจผิดก็บอกไปว่าไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้สนใจเลย